มาดูกันนะคะว่าเรามาเชียงใหม่สามวันเรากินอะไรกันบ้างนะคะ
มาโฮ
มา เป็นของญี่ปุ่นนะคะ มาดูกันว่าเรากินอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้คืออะไร เรียกว่าอะไร
แอปปลา
แอปปลา ลาบ อะไรนะ ไข่เจียวลาบ อ่องปู อะไรต้มยำ
ต้มยำต้มยำเผ็ด
อันนี้คือน้ำพริกอ่องนะคะ
น้ำพริกอ่อง
อันนี้เขาเรียกว่าผักหวาน เออ
ไม่หวาน
นี่นะคะ ลาบนะคะ
เดี๋ยวขอถ้วยหน่อยได้ไหมครับ
ก็อร่อย แต่ว่าเหมือนไข่เจียวหมูสับที่มีรสชาติมากขึ้นนะคะ
ซุป
With with rice, right?
Yeah. How was it?
อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก
ชอบชอบชอบมาก
We went together on the first day
เห็ด
last time.
ต้มยำ
That was also good.
อืม
อือหือ หืมอันนี้อร่อย อืม เห็ดอร่อย อ๋อ เขาต้องกินแบบนี้เหรอ
ใช่
มันเป็นยังไงรสชาติ เป็นยังไงคะ
มันปู
คาวเหรอ คาวไหม
ไม่คาวครับรสชาติ เออ ก็คาว
นี่นะคะ ปูอ่องเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดกว่า แล้วก็อันนี้คือแกงฮังเล และนี่คือ
แกงเห็ดถอบ
แกงแกงเห็ดถอบอ่ะอ่ะร้านเมื่อกี้คือคาวมากนะคะ มาลองใหม่ ปูอ่อง อันนี้โอเค มันมันคือมีกลิ่นปูแต่ว่าแบบไม่คาวอะแบบมันกินได้มันอร่อย นี่นะคะ อันนี้คือ
ลาบเมือง
ลาบเมือง ผัดวุ้นเส้น อะไรวะ
ลาบผักแมว
ยอดฟักแมวผัดไข่ แล้วก็ไส้อั่วนะคะอ่ะวุ้นเส้นผัดไข่ค่ะ อืมทุกคนจะบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยทุกอย่างมันอร่อยหมดเลย
อืม
ผัดผัก โดยเฉพาะลาบคืออร่อยสุด แกงอร่อย
ลาบเอ่อตับปะเนื้อตับปะ
เลิศ
อ่าพออ๋อ
หยิบตับปะไอ้ไอ้เนี่ย
อ๋อ
ร้านชื่ออะไรนะ
รีบ
ฮานถึงเชียงใหม่
ฮานถึงเชียงใหม่นะคะ อร่อยมาก มาหลังมอนะคะ ก็เลยซื้ออะโวคาโดปั่นกินสามเก้าบาทราคาดีมาก พอเมื่อกี้ไปร้านที่แล้วเขาบอกหมด อร่อย ก็จะอิ่มแล้วก็ขอยัดต่อ เราจะจบง่ายๆไม่ได้ สุกี้ช้างเผือก น้ำจิ้มเป็นแบบ หอมอะสั่งเป็นสุกี้รวมมิตรนะคะ ฉ่ำขนาดอิ่มมากแล้วอะมันก็ยังอร่อยอะเช้ามากินกาแฟไปแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเลยน้ำมะพร้าวที่เราโปรดปราน เดี๋ยวจะไปไหว้พระแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาของกินต่อ มากินหมูจุ่มเจโสนะคะ อร่อยมาก ลืมถ่าย ตับทอด ตับทอดทีเด็ดทุกคนต้องสั่ง อร่อยมาก แล้วคืออากาศที่ไหนกำลังเย็นๆอ่ะ หลังคาเขาปิดเองได้ด้วยอ่ะ ไฮเทคมากนะคะ ที่นี่เชียงใหม่ ค่ะเห็นภาพแล้วก็คือ ต้องลองสักลูก เปี๊ยะไข่เค็มลาวา เยิ้มอยู่ ไส้เยอะอยู่ สี่สิบห้าบาท คุ้ม อร่อย ถนนคนเดินนะคะ ยำมะม่วงฉ่ำๆมะยงชิดไป คนละกล่อง ในเวลานี้ บัวลอยแบบร้อนแบบเย็นแล้วก็มี เอ่อกล้วยบวชชี เพราะว่าวันนี้เขาไม่มีสาคูนะคะ มีเป็นกล้วยบวชชี ข้าวแต๋นซื้อจากที่ตลาดเมื่อกี้ จึง อร่อยมาตรฐาน
เวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคูเมืองโอ้โอ้ไอ้ยังมาเหลือใจไอ้ปอบะหันคนเมืองตีหนึ่งไอ้
ไอติมทอด คน local เขาบอกอร่อยมาก ลอง อร่อยจริงนะคะ ไอติมทอดหอพระนะคะ แต่กินแล้วรู้สึกผิดนิดนึง เพราะมันแบบดูอ้วนมากเลยอะมันมีแบบว่า ทุกอย่างของเด็กอ้วนอยู่ในนี้ มาถึงเชียงใหม่ก็ต้องกินข้าวซอย มาข้าวซอยร้านอะไรนะ
ครัวเพชรดอยงามสวัสดีเจ้า
ครัวเพชรดอยงาม สวัสดีเจ้านะคะ มาชิมกัน
แต่พี่ว่าแม่งไม่ใช่
ข้าวซอยไก่กินแต่เส้น
อืม
แล้วก็ไอ้นั่นน่ะเฮือนเฮือนเฮือนเค็มมากที่พี่กินล่าสุดคือมันเค็ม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 
เมนูแรกนะคะ จิ้นส้ม อ่อปูอีกแล้วนะคะ แกงคั่วหอยขมนะคะ ไม่เคยกินมาก่อนเลยในชีวิต โดยรวมนะคะ รู้สึกว่าร้านนี้ไม่ได้มีอะไรอะไรอร่อยเป็นพิเศษ ก็คือแบบว่าเฉยๆกินได้ โอเค อืม ความคิดเห็นส่วนตัว เยลลี่ตักนะคะ เจอไม่ได้ต้องตัก ชอบกินมาก ไส้กรอกอีสานค่ะ เฉยๆอ่ะ อืมเหมือนปกติแต่ว่า อันนี้เป็นหมูล้วน อร่อยมากชอบมาก ลองค่ะ มาที่ต้องกิน ไส้ต่างๆที่ไข่ไก่